ລູກຊາຍລົງມາຂຸດກົບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັງຈາກຜິງໄຟແລ້ວ. ຄັບ ສະບາຍດີຍາມສາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ພົບພໍ້ກັນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ກັບຊ່ອງບ່າວຜູ້ໄທບ້ານນາພີ່ນ້ອງ. ເຮັດຫຍັງລູກ? ຫາກະປູ. ໃສ່ກະປູນະ? ບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕ. ໂອ້ຍ ວ່າເປັນເດ້ <laughs> ຫາກະປູໄດ້ຈັກໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລູກຊາຍວ່າ ໃນໃສ ໃສລູກ? ໃນໃສກະປູ?
ຈັກໂຕຢູ່ພຸ້ນ.
ບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕ. ໄດ້ຫຍັງຊັ້ນແຫຼະ? ອໍ ໄດ້ຂຽດ ມາແຕ່ໃສນີ້ຂຽດສີ່ໂຕພີ່ນ້ອງ ໂຕໃຫຍ່ໆເລີຍ. ບຸນບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕ. ໃຜຂຸດໄດ້ຊັ້ນແຫຼະ?
ເຮົາເມື່ອຍ
ເຮົາເມື່ອຍ. ໂອ້ຍ
ຊື້ນ້ຳມາອີ່ພໍ່.
ໂອ້ ວ່າຄືນ້ຳມາອີ່ພໍ່ ເຮົາເມື່ອຍ. ໜາວ ໃຜຊິກິນນ້ຳ? ນ້ຳ ຫິວນ້ຳບໍ່? ເຈົ້າຄືມາ? ໂຕ ເຮົາ
ສົ່ງມາລຸຍພໍ່.
ບໍ່ນະ ນ້ຳກໍບໍ່ໄດ້ຖື ສົ່ງກໍບໍ່ໄດ້ຖື ຖືມາໃຫ້ຫຍັງເຮີ້ຍ? ໃຫຍ່ເລີຍ
ໃຫຍ່
ໃຫຍ່ ຍັງຢາກກິນຊົງ ຍັງກິນນ້ຳ ພີ່ນ້ອງ ໂພດໂພ. ໂອ້ຍ ໄປຖື ຍ່າງ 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 ຍ່າງໄປຫາແມ່. ໄດ້ຂຽດໂມ້ສີ່ໂຕແລ້ວ. ພໍ່ບໍ່ໄດ້ຖືມາ. ໄປຍ່າງ ຍ່າງ ພໍ່ບໍ່ໄດ້ຖືສົ່ງມາ. ບໍ່ມີດອກ ບໍ່ຕ້ອງເບິ່ງກໍໄດ້. ໄປເອົາຂຽດໂມ້ນຳແມ່ ໂຕໃຫຍ່ໄປເລີຍ ໄປເร็ວ ໄປເร็ວ. ພໍ່ມາພັດສໍ້ແລ້ວ ພີ່ນ້ອງກໍຢາກກິນຊົງ ພໍ່ບໍ່ໄດ້ຖືຊົງໃຫ້ແລ້ວ ໄຫ້ແລ້ວ ຢ່າໄຫ້ນະເຮີ້ຍ ຜິວແຫ້ງລໍ ໄປລະ ໄຫ້ ໄຫ້.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເອົາ ຖື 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 ຖື
ມາ ມາ ຖືມາ.
ສໍ້ແລ້ວລູກຊາຍ. ໃສ່ໝ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກຊາຍກະ ພໍ່ຂຶ້ນໄປເອົາຊົງມາໃຫ້ຕອນຢູ່ ຕອນພໍ່ລົງມາມີແຕ່ໄຫ້ ນັບຂຽດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ໃສ ປາດ ພີ່ນ້ອງ ໂພດໂພ ຂຽດໂມ້ ຊ້ອນສາມໂຕ ຂ້ອຍຂຶ້ນໄປເອົາຊົງແປັບດຽວໜຶ່ງ. ໃສ່ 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 ມານເດ້ພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ ເອົາເລີຍ
ນັ້ນ ນີ້
ປາດ ໄປເລີຍ ໂຕໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ໂຕໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ໂອ້ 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 ເອົາ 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 ເຂົ້າເລີຍແມ່ນ ເອົາແມ່ນ ເອົາເລີຍແມ່ນ ແມ່ນ ໂຕໃຫຍ່ອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ ໂຊລູກຄ້າເລື່ອງ
ໂຕ ຫູນີ້ນັ້ນ
ເລື່ອງເຕືອ ເລື່ອງໂຊ ດຽວໃຈເຢັນ ໃຈເຢັນ. ລາວຕື່ນເຕັ້ນ. ເອີ ຍັງມີຢູ່ບໍ່?
ຫ້າໂຕແລ້ວຫູນີ້ນະ.
ພີ່ນ້ອງ
ແມ່ຜູ້
ມີໂຕໃຫຍ່ໆ ຄືມາໂຊກດີແທ້ມື້ນີ້ນະ.
ອອກເດີຫັ້ນເດ້
ບໍ່ ມັນໜາວເນາະ
ຫູນີ້ຫ້າໂຕ
ມັນໜາວແລ້ວມັນເຂົ້າ. ປາໂຕ ຄັນນີ້ໂອ້ຍ ອຳລຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກະປູນ້ອຍ ບາດນີ້ເບິດແລ້ວຂຽດນະ.
ຊິຄັກເດ້ ພໍ່ວ່າບໍ່ທັນເນາະລູກເນາະ. ພໍ່ສົ່ງມາໃຫ້ກ່ອນເລີຍ ບໍ່ທັນຊ້ຳ. ຂຽດຫ້າໂຕຫູດຽວ ປາ ໂຕນີ້ໂຕໃຫຍ່ອີ່ຫຼີເນາະ.
ເອີ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ
ປາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຍັງແຕ່ກະປູນ້ອຍເດ້ນີ້.
พอหามืดๆ แบบนี้ เป็นตาม่วนอยู่ เป็นตาอยากไปอยู่
แม่นเห็นหัวปลาอยู่ มันเข้าฮูเดียว
โอ้ จะเห็นฮูมันบ่ เห็นหัวมัน
หัวปลาอยู่บ่ติดตื่นๆ นี่หาโต
โอ้ มันหนาวเนาะ มันหนาว
ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย
ตื่นเต้น บ่เคยได้พี่น้องเอ้ย บ่เคยมี บ่เคยได้จักเทื่อนะ
บ่เคยได้จักเทื่อ เอาคนนั้นนะ ก็ฮู้อยู่ในเห็นอยู่
พระเจ้าขุดมากอะ
ออกเด้ มันออกเลยบ่ลูก
ตัวแย่ๆๆๆ ก่อน จังนั้นก็พอกบใหญ่แล้วพี่น้อง คันแบบนี้
บ่ดอก เอาตะเกียบก็พอเท่ามันนะ
เมื่อนะใช่ไหมพี่น้อง พอเลย
นี่พอปิ้งแล้วตัวใหญ่เนาะ
แม่น ปิ้งกิน
เอาบ่ฮะ
ปิ้งมันจะจวด ตำหมากถั่วคักอยู่เนาะ เห็นหัวมันก็แม่นแล้ว มันก็ได้แล้วเนาะ
หัวมันก็รออยู่ คิดว่าตัวเดียว
เราอัดๆ กันอยู่
เอาผัดยกลงไปอีก พ่ออีก พ่ออีก
โอ้ ลูกชายฉันบ่ ลูกชายสองแล้ว
ลูกชายสองพ่อ
บ่ได้ดอก ไอ้ปูไปว่าเนาะ ไปหาเบิ่งแถวคันนานี่ ไปไถนานี่ ไหลเชยนะพี่น้องเนาะ โอ้ เทื่อน้ำลูกละ น้ำจ้ะนะ เจ้าไห้แล้วพี่น้องเอ้ย ได้
หาปู เอามา เอาไปลูก
นี่พี่น้อง ถ้าอยากแต่อันเดียวนี่ชง นี่คือหยังชงนะ เออ ถือไว้ ถือไว้ โอ้ ได้ให้ชงจ้ะนะ ทั้งชงทั้งน้ำพี่น้อง นี่ผู้ชงก็แบบหนึ่ง อีกน้ำอีกแบบหนึ่งพี่น้อง ของลูกชาย ให้อยากกิน พอเลยขึ้นไปเอามาให้ มาประธานเขียนโมก ซ้อนกันหาโตพี่น้อง ฮู้หนึ่งนะ บ่ทันซ้ำ เอาเห็นบ่ เจ้าเห็นบ่ลูก ได้ก็อยู่ซื่อได้เนาะ มันไกลเฮือนเลยพี่น้องเฮาก็
อ่อนซ้อนเด้อ ฮู้นี่นะ ยังอ่อนซ้อนอยู่
เอาลูกชาย
โอ้ย มีแต่ขี้ตม
เอาไว้ลูก เอาไว้
ให้แม่แย่ให้แม่นะ
ให้แม่แย่
เอาแม่แย่ให้แม่นะลูกนะ
พอก่อนนะ
โยนมา ใจเด้อ
ฮู้ตื้นๆ จะได้เนาะ ฮู้ตื้นๆ นี่ จกกระเทิง
ปูน้อย มัน
จกกระเทิง อ้าว อยากลอยกินส้มแล้วบาดนี้
โอ้
ย เสียดายเด้นะ บ่ได้เห็นตอนมันซ้อนกันหาโตนะ มีหยังอยู่บ่
มาเถอะ เถอะวะ จกวับ จกวับ ผู้เดียวเขา
มาบ่ถ่าก่อนเนาะ
ถ่าเป็นบ่
เห็นโฮปปลอแล้วก็ถ่าก่อน บ่ตอกมันก็บ่ไป มันละตื่นเต้นเด้เนาะ
อาปู
กระปูตาย
ไม่ได้ตายแล้ว เฮ็ดมันตายอยู่เนี่ย
อ๋อ สับมันมุน ไปลูกไป เป็นหยังคือเมื่อยลูกล่ะ เป็นหยังคือเมื่อย ส่งก็ได้กิน น้ำก็ได้กินแล้ว ลมแห้งเลย ปู๊ด น้องเอ้ย ปู๊ด สังเกตพี่น้อง ปู๊ด เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าพายุเข้า แม่นอากาศหนาวพี่น้อง เอากินส่งอีกแล้ว ปู๊ด กินส่งอีกแล้วพี่น้อง บาด เอาไว้กินมื้ออื่นเด้อ บ่มีเงินซื้อได้ มาถือหิวไป หิว เอาเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยบ่หิวแล้วบัดนี้ให้พ่อถือบัด
กูเริ่มมันไม่จะฆ่า
ทำได้กระปูบ่ลูก
เออ
หนาวบ่มีแสงแดดโพดดอก แดดเดียวนึงพี่น้องแต่ว่าหนาว
เออถ้าตัวนึงเขาบอกกินให้พอ
แสงแดด
ครับตัวนึงเขาบอกกินซ้ำกูนั่น
เอาบ่กินบ่
เออครับ
มันสั่นละบ่เอา โอ้เกือบ โอ้เกือบ <laughs> โอ้เกือบมันพี่น้องโอ้ยเกือบข่อยนะ
ยามค่ะ เก็บขาดก็ได้
เกือบขาดก็ถือได้คือเก่าเนาะ เกือบขาดก็ถือได้คือเก่า
เอาเนี่ยคือทำไม ได้แล้วตัวใหญ่ทำได้
กระปูบ่
ผู้สิบริกรมันเพิ่นแบบไหน
เพิ่นไปว่านในกบบักใหญ่เฮามารอเบิ่ง มื้อนี้บ่ได้จักอิหยังเลยมีแต่เขียดก็ดีแล้วนะได้เขียดนะ
ได้เขียดกับพ่อนะ
เขียดนี่ก็ห้อย
มือเดียวหาโต
มันตัวใหญ่เติบอยู่เนาะมันเป็นตัวน้อยปานใดเนาะแต่ละตัว
ตัวใหญ่ตัวสุดท้ายเมื่อกี้แห้งผู้ซ้ำ
นี่
ไล่จนเจ็บปวดหัวเข่าท้องขา
ซ้ำ ยังบ่ได้
มีแต่ตัวใหญ่ไม่ได้เมื่อกี้นี่นะ
แม่นตัวใหญ่อีหลี
เห็นไหม
ยังมันคือเข้าได้ตัวใหญ่ก็เนาะ
มันซ่อนกัน
งูนี่น้อยก็เข้าได้บักหลาย
คนช้างที่แบบ
โอ้ห้ามแย่ยังน่ะ แย่ยังลูกกบบ่ แย่ยังใช่ไร แย่กระปู
เดี๋ยวนะ
ได้บ่กระปูนะ ถือเอาทางนะ ถือแม่น
โอ้ยถือแล้ว
ให้พอถืออันนี้เพิ่นสิถือทาง โอ้ยเก่งแท้เด้ หนักเยอะ บ่หนักซ้ำ
หันจบนะ
บ่เรามีอันนั้นอยู่ เรามีส่งแล้วเราบ่หนัก เรามีส่งก็มีน้ำอยู่นี่เรานี่มีแนวกินแล้วเราบ่หนักก็ถือได้ ดีๆเด้อมันสิเหี่ยลูกเด้อ เฮ็ดเสื้อด่างบัดนี้เฮ็ดเสื้อด่างก็เป็นบัดนี้พี่น้องลูกชายเออ ตาไหมเปิดตาไหมเปิดตาไหมบ่เห็นตำไม่เด้
โอ้ยมันจะหมด คนที่เราจะไม่จะหมดนั่งหายอยู่นี่ใช่ปะ
นั่นนี่ฮู้เพิ่นได้กบเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเขาเจ้าเด้อเพิ่นเฮา
เฮาบ่ได้เพิ่นได้ แต่ก็ยังขี่หลังอยู่โพดโพ โอ้ทั้งขุดทั้งอ่องทั้งอิหยังกระถึกอยู่บัด เจ้านี่ก็ตกแน่นอนเลย เพิ่นสิตกอยู่ดอก โพด เมื่อยเล่นเลยให้แม่อ่อง อย่าสอแม่นะ
โอ้มีแต่หมดโอ้ยมีแต่หมด
มีแต่หมดเข่าบ่ได้ดอกหมดเข่า
หมดเขาแล้วเพื่อนนะ
คักบ่ คักแล้วเจ้า อ่องก็เมื่อยตัว ขี่ก็ม่วนเลยเนาะ
ม่วน
ม่วนบ่
ม่วน เออ
ได้เขียด มีเยอะเขียด ไม่เป็นไรหูแท้ เน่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  ยัง
เยอะกันเลย
มีบ่เขียด
บ่มี มันโค้งไปเลยเนาะ
ขุดจนโค้งเป็นได โอ้ย หอยต่อพี่น้องเอ้ย หอยอันนี้ หอยกับกี้พี่น้อง หอยกับกี้ นี่พี่น้อง หอยกับกี้เลยยังว่าเพิ่นต่อไปนะ หีกับก้อยพี่น้อง เว้าซัวนี่เนาะพี่น้อง หอยกับกี้ หีกับก้อย
นี่ หอยกับ
อ๋อ โอ้ หัวใหญ่เลยเด้อ
หอยกับปี้
หอยกับปี้ลูกสาว <laughs> ยังหอยกับปี้ก็มีบ่ลูก ยิ้ม ลูกชายละมักแฮงได้เลยจากได้หอยกับปี้ ไปแกงใส่เขียดพี่น้อง หอยกับกี้ อ้อมใส่กันกับเขียด
โอ้ เจ็บ นี่ ไปแล้วครับ
ยังกัดนะ เออ
เจ็บเลยเจ๋ง
หักตีนให้มันอยู่บ่ หักให้มันอยู่บ่ ขี้น้อยนะ
หักแล้ว
มันไปเมื่อใด
เอายับมานะ ไม่ขู่นะ นะ ไปครับ เอาจับเอา เอานี่
อยากได้ลีลอนี่ โอ้ โอ้ ยังอยากได้ก็ดอกนะ บ่จักเขียด บ่จักหอย บ่จักหมากกะทัน บ่จักหมากขาม
เห็นของ รู้สึกเห็น
อยู่ไส มันคือหยัง
แต่ก่อนนี่ยังขนมตัวเดียว
ก่อนค่ำบ่
โอ้ พอดีที่ตัวลูก
แม่บ่ได้กุ๊กเด้
อันนี้เฮาคือเฮาวิธีเฮาคอยคนเอาหอยพี่น้อง คนไปโลดเนาะ ถ้ามันมีมันก็ตำแล้ว ตามเสียงน้ำปอกแล้ว แม่นบ่นะ
เออ ครับ แล้วแกะ
ยังแม่
หอยตามแกกโลด หัวใหญ่อยู่หำ ใหญ่อีหลีลอนี่ จนมุ่น หอยปุ้ย ในไส หอยน่ะ
นี่ฮะ
ไปเอาน้ำแม่ไป ใส่ถ้วย โอ้